สวัสดีครับจังหวะนี้ผมจะมา cast เกมอัดเกม Minecraft นะครับ จริงๆง่วงๆหน่อยเพราะตอนนี้จะประมาณ เกือบ นิดนึงก็ดึกอยู่นะครับ ก็ประมาณ หนึ่งทุ่มเกือบสองทุ่มก็คือตอนนี้ก็คือกินข้าว กินข้าวมาแล้วง่วงมากเลยนะครับ จริงๆผมจะนอนประมาณห้าทุ่มจังหวะนี้ก็มาเริ่มเล่นกันเลย กดเข้าไปสร้างไหนดีครับ จริงๆชื่อผมก็จะชื่อว่า Cof นะครับ สวัสดีครับ A A A Cof C O F Cof นะครับ กดเข้าไปจริงๆผมแอบสร้างเล่นคนเดียวไปแล้วแต่ลืมอัดคลิป หรือว่าเพิ่งสร้างคลิปก็ได้เพราะ เพราะเล่นกับเพื่อนอ่ะเออเข้าใจปะ โหลดช้ามากๆเลยเด้อ มันคือจังหวะนี้ หนาวมากเลย โหลดช้านะครับ เดี๋ยวผมจะแจกเดี๋ยวผมจะบอกวิธีโหลด Minecraft หนึ่งจุดยี่สิบจุดศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง นะครับ ใต้คลิปเดี๋ยว เอ้ย เดี๋ยว เอ่อ เออไม่ใช่ดิ เออไม่ ไม่ ไม่ใช่ลิงก์ใต้คลิปนะปัญหาเอ่อไม่ใช่ลิงก์ใต้คลิปคือ ผมจะบอกท้ายคลิปเออ นั่นเองเข้าใจปะ มานะครับ จังหวะนี้ผมไม่รู้จะทำอะไร กินข้าวดีกว่า กินนี้ก็จะยาวประมาณสิบนาทีถึงห้านาทีนะครับ ห้าถึงสิบนาที ก็ผมจะควรทำอะไรดี เอาใช่ผมจะสร้างบ้านต่อลืมไปเลย สร้างบ้านต่อ มาดูนะครับจังหวะนี้ ผมก็จะสร้างบ้านต่อตรงนี้นะครับ ก็จะประมาณนี้ นี่ สอง สี่ โอ้กิ่งไม้หมดไปหนึ่ง เดี๋ยวตัดมาแป๊บ จังหวะนี้ก็จะเสียงดังนิดนึงเพราะว่าเขากินเนื้อย่างกันอยู่นะครับ ผม stream เออไม่ใช่ผมอัดอัดคลิปอยู่ในห้องห้องนะครับ ก็จะยาวประมาณนี้นึงก็จะสั้นมากก็จะสั้นสั้นนิดๆนะครับ เพราะว่าผม stream เออ cast เกมได้ไม่นานเท่าไหร่นะเพราะว่าผมต้องนอน ประมาณสี่ถึงห้าทุ่มแต่ช่วงนี้เป็นวันหยุดแต่พรุ่งนี้ผมต้องตื่นสิบโมงไปเรียนพิเศษก็ เลยจะต้องใช้อะไรนิดนึงนะครับของกาฆ่าแม่งเลย หายแล้ว ขอโทษครับ เมื่อกี้คำหยาบ สวยแล้วสวยแล้ว มาสิลามาวีน ขออภัยในคำหยาบ เสียงซอมบี้มาจากไหนไม่รู้นะครับ สาม สามวันแล้วที่ผมอยู่ในเกม มันไม่หายสักที มันอยู่ตรงไหนทุกคนช่วยบอกผมหน่อยได้ไหม ผมหาไม่เจอสักรอบนึง แป๊บนึงนะผมเดี๋ยวผมไปคาบขวานเพิ่มครับ มามา เดี๋ยวปลูกคืนด้วยนะคะ เพราะแถวนี้ก็ผมเรียกว่าอยู่บนเกาะหรือว่าอยู่บนภูเขาก็ไม่เชิง มันก็จะเชิงเชิงอยู่ประมาณ กลางเป็นเกาะก็ไม่เชิงเป็นภูเขาก็ไม่ใช่ มันเป็นระหว่าง เอ่อ แหล่งน้ำแล้วก็มีที่สูงขึ้นมาที่ยังสูงไม่ถึงภูเขาอะครับ เออ เข้าใจปะ นั่นแหละครับ เดี๋ยวผมจะไปตัดคลิปต่อ ผมจะเล่นกับเพื่อนพวกฮาชิมกับฮัมวี่นะครับ เออผมเรียนอยู่โรงเรียนธินกร ธินกรพิทยานุสรณ์นะครับ อยู่ป หก ก็ เดี๋ยวผม stream เออเดี๋ยวอนาคตนะ เดี๋ยวผมจะ stream เกมให้ทุกคนดู มามา เดี๋ยว เดี๋ยวใช่ เดี๋ยวปลุกคืนครับ เย็นไม่ดอกต้นกล้า มาดอก วางไว้แล้วเดี๋ยวต้นเดี๋ยวเอ่อใบไม้มันจะหุบเองนะคะเดี๋ยวมันก็จะร่วงๆไปเองถ้าเกิดโอ้ฝนตกซะแล้วฝนตกสองเอ้ย สามสามวันแล้วก็ตกนะครับเมื่อเมื่อสองวันที่แล้วมันก็ตก ผมสงสัยมากเลยทำไมฝนฝนมันตกบ่อยจังเซิร์ฟเนี่ย ตอนเซิร์ฟผมเซิร์ฟเก่าผมมันมันไม่ใช่เป็นอย่างนี้มันนานๆทีจะตกแต่นี่มันตกบ่อยกว่าเดิม ทุกคนเป็นกันไหมผมสงสัย ผมเป็นคนเดียวหรือเปล่า หนึ่งสองสามหนึ่งสองสามมันต้องสี่ดิ หนึ่ง สองสามสี่ อะไร ผิดขั้น โอ้เตียงนี้เตียงมาวางไว้ก่อนนะคุณจะได้นอนแล้ว อืมจริงๆนอนนะเออ แต่ขอโทษความไม่สะดวกพอดีผม เพิ่งอายุสิบเอ็ดแล้วผมยังไม่มีห้องเป็นของตัวเองนะก็จะตัวรบกวนหน่อยถ้าเกิดท่านผู้ชมฟังแล้วสนุกก็ ผมก็จะดีใจเลยค่ะ ก็จะขอ entertain นิดหน่อยแต่ผมไม่เคยจริงๆผมเป็นคนที่ไม่ค่อยสูงสิงกับคนเท่าไหร่ จริงๆผมก็เป็นคนชอบ cast เกมถ่ายวิดีโออะไรนะครับจริงๆผมเคยลงวิดีโอนะเดี๋ยวขึ้นให้ดูมันจะเป็นวิดีโอมีม อืมเข้าใจปะ นั่นแหละ แล้วเดี๋ยวผมจะขึ้นวิดีโอมีมอันนั้นให้ดูแม่งเลย อะไรมา โอ้โหไอคุณสยามแน่ โอ้ยเอานี่ไง คุณสยามมาเอาของผมทำเบอร์อะไร ผมจะไปฆ่าคุณสยาม อ่าหมายถึง Enderman ไม่ใช่คุณสยามใครชื่อสยามขอโทษนะ หนึ่ง สองสามสี่โอเค สอง สามสี่ อือฮะ ว่าทำไมซอมบี้เกิดมืดแล้วเหรอ ไม่ฝนตกเดี๋ยวผมต้องลงไปจัดการซอมบี้แล้ว เออจริงๆถ้าเกิดท่านผู้ชมก็ผมไม่ได้ขออะไรมากครับผม ขออย่างเดียวก็คือ ผมขอให้ผู้ชมชอบในคลิปของผม เออขอถ้าเกิดให้ดีก็ เออมันพูดยาก ก็ขอให้คนกดติดตามอะไรอย่างเงี้ยผมก็ไม่ขอนะครับถ้าผู้ชมต้องกดติดตามให้ผมจะไม่ผมจะเป็นผู้ เลือกได้ก็ได้ไม่ได้ก็ไม่ได้อะไรเงี้ย แต่ถ้าเกิดเป็นเรื่องของเล่นก็อีกอย่าง ผมชอบของเล่นมาก ยี่สิบ ซอมบี้มันเกิดอะไรที่ผมยังไม่ได้นอนตั้งแต่สิบโมงเช้า คือปัญหาคือ วันนี้ผมจะนอนดึกนิดนึงก็ผมจะเอาไปอัดวิดีโอเกมอะไรนะ เอออันนี้กี่กี่นาทีละ เก้านาที ยาวๆไปเลยแล้วกันเดี๋ยวผมไปตัดให้มันเหลือน้อยลง นอนได้ยัง นอนยังเลยนอนไม่ได้ ถ้าเกิดผมเอาถังน้ำเข้าไปเผาไม่ได้ เออโอเคมา ผมจะต้องลงไปฆ่าซอมบี้ ไม่ต้องมาหากูไม่ต้องมา ไม่ต้องมาหากูเลยซอมบี้เวน ซอมบี้เด็กขี้
เฮ้ยลูกชาย
โอ้ย
มึงยัง มึงจะไปฟังมันมึงเชื่อกู ความที่ ความที่นะโอ้ยอยากเห็นหน้าแม่นะลูกๆขนาดผีผูกคอตายไอ้คนผูกคอตายยังช่วยโอ้โหความที่กลัวกลัวยิ่งกว่าผีเลยดู มันโง่ มึงอย่าไปฟังพ่อมึงมากแต่งเรื่อง
ไม่ขอโทษนะคะแต่ว่าสตรีมเกมในห้อง ไม่ใช่ห้องมันเป็นห้องนอนเลย กิบบี้ มันออกไปตัดไม้ แม่วันนี้มีมวยวันวันศุกร์ใช่ไหมล่ะแม่ดูแม่ไม่ดูไง
อะไรนะ
ไอ้มวยวันศุกร์แม่ไม่ดูไง
ดูอยู่เดี๋ยวจะเข้ามาดู
อืม โอเคนะครับโอเคนั่นก็มา ผมสตรีมเกมต่อ ที่สตรีมเกมอยู่ผมจะไปตัดเออพวกเสียงรบกวนพวกเสียงคนอื่นออก ก็ตัดคลิปไม่เก่งถ้าเกิดชอบก็ชอบไม่ชอบก็ไม่ชอบ ซอมบี้ โอเคไม่ซีเรียส ชุบ เออมา
เราขอโซดน้ำมวยก่อนนะ
ทีมเกม เออเข้าไปครับพอดีเสียงแม่กับเสียงผมเสียงคนอื่นมันตีกันไปด้วย
เฮ้ยฟ้าก็กินชาบูเว้ยวันนี้
ชาบูเหมือนกันนะครับจะกินเนื้อย่างชาบูอะไรเงี้ยโอเคโอเคกี่นาทีสิบสองนาทีโอเคผมน่าจะพอแล้วโอเคขอจบคลิปไว้แต่เพียงเท่านี้ อี พี หนึ่งครับไว้เจอกัน อี พี สอง